แบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ เอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby
สวัสดีจ้า พบกับ Diliciues Style Meena วันนี้พาทำวุ้นเส้นพะโล้เอาของที่มีมาทำเท่าที่มีนั่นแหละจ้ะ ก็ต้มน้ำให้เดือดใส่ผงพะโล้นะคะ ตามด้วยไส้กรอกเจนะคะ แล้วก็ ไข่ใส่เข้าไปสักหน่อยนะคะ ตามด้วยผักนะจ๊ะ นี่นะคะ เอามาตุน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 ต้มต้มต้มจนเปื่อยนั่นแหละค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็เอาเตรียมวุ้นเส้นนะคะ ใส่ในถ้วยรอท่าไว้นะจ๊ะ พอเราตุ๋นจนสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็เทใส่ถ้วยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะ ก็อร่อยดีนะจ๊ะ ปอรอลิงอย่าหาทำกลางดึกกลางดื่นนะจะอ้วน <laughs> ทำเสร็จอย่าลืมเก็บครัวนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะจ๊ะ
เอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
โอ้โอโอ้โอลืมบอกใส่เกี๊ยวทอดลงไปหน่อยนะจ๊ะ หน้าตาก็จะสวยงาม เกี๊ยวแซ่บคุณเอ๋ไพเราะกินกับอะไรก็อร่อยสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะ ตามเบอร์โทรนะจ๊ะ ซูมเอานะจ๊ะ ไปละจ้า หิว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 
เอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ เอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้